อินทผลัมคนท้องกินได้คลอดทารกได้ง่าย จริงไหม ซึ่งวันนี้รวบรวมประโยชน์ของผลไม้ชนิดนี้มาฝากแม่ๆกันค่ะ หนึ่ง แมกนีเซียมในอินทผลัมจะช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกระดูกและฟันของทารกในครรภ์ที่สำคัญยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด พร้อมทั้งลดความดันโลหิตสูงของคุณแม่ตั้งครรภ์ได้เป็นอย่างดี สอง อินทผลัมอุดมไปด้วยโปรตีน ซึ่งเป็นอาหารที่ช่วยเสริมสร้างทารกน้อยในครรภ์ให้เจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ สาม โฟเลตที่อยู่ในอินทผลัมถือว่าเป็นวิตามินที่จำเป็นต่อการสร้างสารพันธุกรรม และช่วยในการแบ่งเซลล์ของทารกในครรภ์ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงและเสริมสร้างการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อต่างๆ สี่ ในอินทผลัมจะมีวิตามินเคที่เป็นสารที่ช่วยให้เลือดแข็งตัวได้เร็ว นอกจากนี้วิตามินเคยังช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ ห้า ลดอาการท้องผูกได้ดี อินทผลัมมีเส้นใยอาหารที่ช่วยให้อิ่มท้องนาน และจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยปรับสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ ซึ่งช่วยลดอาการท้องผูกของแม่ตั้งครรภ์ได้เป็นอย่างดี หก ช่วยให้คุณแม่คลอดทารกได้ง่ายสำหรับ